ก็ตีสาม ตีสามยี่สิบ ตีสามครึ่งอะค่ะ ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าของมันหาย ตอนเช้ามาลูกชายจะไป แข่งกีฬาอย่างเงี้ยแล้วบอกว่ารองเท้าหาย แล้วก็มีผ้าหาย แล้ว พี่สะใภ้บอกว่าผ้าได้เอาผ้าไปหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ได้เอาไป แล้วเขาก็เลยย้อนกล้องดู ถึงได้รู้ว่า มีคนมาเอาอ่ะ สองตอนแรกคิดว่าสองคนพอมาเปิดกล้องตัวนี้ดูก็รู้ว่า มาสามคน ที่เขาขับรถมามันโค้งอยู่ๆมันก็จอด น่าจะเห็นรองเท้าหรือเปล่า แล้วก็ลองมาเอาดู ไม่มีค่า มันที่จริงอ่ะ ถ้าโจรทั่วไปเขาก็ไม่น่าจะเอาอะนะ รองเท้า คู่ไม่กี่บาท แล้วก็ เหลียวมาดูอีกคู่หนึ่งก็เอาไป แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นรถก็ดึงผ้าห่ม ของแมวอ่ะ เอาไปค่ะเรื่องของอ่ะมันเราไม่ได้อยากได้คืนหรอกแต่ เด็กอ่ะ อายุแค่นี้มันไม่น่าจะมาขโมยแบบเนี้ยค่ะ แล้วโตขึ้นไปอ่ะ จากลักเล็กขโมยน้อยเนี่ย เป็นโจรได้เลยนะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะ
ก็ ตอนนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะเราได้ติดต่อไปแล้ว แต่เราบอกว่าให้มาขอโทษเราแล้วเราจะไม่เอาเรื่อง เราอยากจะคุยว่าเหตุจูงใจที่มาเอาอ่ะคืออะไร ก็เราไม่อยากให้เสียอนาคตอะค่ะ ก็น่าจะ ก็มาคุยกันอะ ลูกเราอ่ะอายุยังเยอะกว่าเขาเลยนะ เขาอ่ะอายุ15ลูกเนี่ย18แล้ว18เราไม่โทษพ่อแม่หรอกพ่อแม่เขาก็สอนดีแหละว่า ทุกคนอ่ะไม่ให้ลูกเป็นขโมยหรอกแต่มันอยู่ที่เด็ก เขาอาจจะเคยทำแล้วมีคนไม่เอาเรื่องหรือเปล่าแค่นั้นเอง ก็อยากให้ผู้ปกครองเนาะคอยดูแลเด็กในการปกครองของท่านด้วยเพราะว่าเด็กอายุขนาดเนี้ยตี 3อ่ะไม่น่าจะได้ออกมาแล้ว น่าจะนอนแล้วแล้วตอนเนี้ยมันอากาศหนาวด้วย คือหัวหมออ่ะไปใช้โทรศัพท์คนอื่นเพื่อมาแจ้งเบาะแสเราแล้วส่งลูกคนอื่นมาเพื่อที่จะเอารางวัล 1,000 บาทเราโอนไปให้ แต่ตอนนี้เราบอกแล้วว่าโอนเงินมาคืนค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่า ตัวเขาอะเป็นคนขโมยแต่มาให้เบาะแสเราเพื่อให้เราโอนเงินให้อย่างเงี้ยเพื่อจะเอาเงินที่ว่าเงินรางวัลอะ ค่ะแล้วเราอะโอนเงินไปให้
เขาก็ไม่ได้กลัวเรื่องตำรวจจะไปจับ
ไม่เลย ตอนนี้เราบอกแล้วว่าโอนเงินมาคืนเขาบอกขอแม่เขาอยู่แล้วเราถามว่าแล้วเงินที่เราโอนให้ไปเอาไปไหนเขาบอกโอนไปให้อีกคนนึงเงี้ย
คือวงจรที่สามารถบันทึกภาพเหตุที่กำลังก่อเหตุ
ค่ะ ค่ะ ตรงเนี้ยกล้องอ่ะ โดยทั่วไปคนจะไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นกล้องจะคิดว่ามันเป็นหลอดไฟหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยมันอยู่ไกลเพราะว่าตอนเราเก็บร้านเราก็จะเก็บตัวนี้หมดเลยมันก็จะส่องเห็นแต่เด็กอ่ะมันมีอีกคลิปนึงที่ว่ามันมา3คนแล้วตรงคนตรงกลางอ่ะจะชี้ว่าเฮ้ยมีกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็เหลียวไปแล้วก็รีบพากันไปเลย